ถ้าเป็นคนที่เรียกฉัน ฉันย่อมไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
เส้นทางการเลื่อนระดับของศิษย์มีอุปสรรคหรือไม่ คลิกที่นี่เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยว
อืม ในเมื่อเจ้าเอ่ยปากขอ
ระวัง อย่าคิดว่าข้าเป็นคนที่ถูกรังแกง่ายนะ
ฉันจะ
ปกป้องทุกคนเอง
นายน้อยระวัง
ระวัง อย่าคิดว่าข้าเป็นคนที่ถูกรังแกง่ายนะ
ขึ้นสาย ปรับแต่ง เล็ง ยิง
นายน้อย ขอให้เกียรติยศทั้งหมดเป็นของท่าน
ระวัง อย่าคิดว่าข้าเป็นคนที่ถูกรังแกง่ายนะ ฉันจะปกป้องทุกคนเอง ระวัง อย่าคิดว่าข้าเป็นคนที่ถูกรังแกง่ายนะ
นายน้อยระวัง
ขึ้นสาย ปรับแต่ง เล็ง ยิง
เอ๊ะ แค่บังเอิญเท่านั้นล่ะ
ศิษย์เหนื่อยแล้วนะ ขอบคุณสำหรับความพยายาม วันนี้เป็นวันเปิดเทอม ถนนซูหลินได้เปิดให้ศิษย์ทุกคนเข้าชมแล้ว ยามว่างลองไปเดินเล่นดูสิ โอ้ ข้าแนะนำไม่ครบถ้วน ถนนซูหลินเป็นถนนการค้าที่อยู่เชิงเขาฮวาอี ศิษย์ไม่สามารถออกจากหมิงยงได้ในวันปกติ แต่มีทางเล็กๆที่อยู่หลังหอพักซึ่งนำไปสู่ถนนซูหลิน ศิษย์สามารถไปที่ถนนซูหลินเพื่อซื้อสิ่งของที่จำเป็น เนื่องจากเป็นช่วงเปิดภาคเรียน ในช่วงนี้ตลาดยังมีกิจกรรมพิเศษด้วย ศิษย์หลายคนมักจะไปเที่ยวที่ถนนซูหลินในเวลาว่าง ถือเป็นการหาความสุขในยามว่างได้ครึ่งวัน ในอนาคตศิษย์สามารถเข้าสู่ย่านการค้าได้จากที่นี่ เยี่ยมชมร้านค้าต่างๆบนถนน ทุกวันมีเซอร์ไพรส์ที่แตกต่างกันนะ หน้าไม้งามมาก เดี๋ยวนะ ลูกธนู หรือว่านี่คือคนที่โจมตีเฉินอ๋อง
ฮะใครกำลังชมข้าอยู่เหรอ
เพื่อนร่วมชั้นหัว เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร แถมยังพาเพื่อนมามากมายอีกด้วย วันนี้ไม่มีพิธีบูชาอะไรหรอกหรือ พวกเจ้ามาถึงที่นี่ได้อย่างไร
ท่านซือคงผู้นี้เป็นคนอี้เหลียงเหมือนกับข้า วิชาช่างของเขาเลื่องลือไปไกล ของที่เขาทำมีค่าสูงลิบ แต่เขาไม่สนใจชื่อเสียงและผลประโยชน์ กลับมาเป็นอาจารย์ในสำนักศึกษา
ก็แค่ฉายาที่เขาเรียกข้าเล่นๆเท่านั้น ข้าเองก็ชอบเล่นกับพวกเขา พวกเจ้ามีธุระอะไรเหรอ เมื่อเช้าหรือ ข้าเองก็จำเวลาไม่ค่อยได้ นอกจากเมื่อคู่ข้าไปเอาของ ข้าอยู่ที่ทำธนูตลอด
ทำธนูกลใหม่ก็ต้องลองยิงนะสิ แต่ยิงฟ้าสว่างกลัวจะไปโดนใครเข้า ก็เลยได้แต่ยิงขึ้นฟ้า แต่อธิการบอกว่าเวลาห้ามออกจากยามวิกาลไม่มีคนอยู่หลังเขา ข้าก็เลยลองยิงธนูไปทางด้านหลังเขาในตอนกลางคืนเสียว
ท่านซือคง ธนูกลไกใหม่ของท่าน คงต้องเก็บไว้ดีๆแล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เข้าใจแล้ว พวกเจ้าเป็นนักเรียนใหม่ที่อยากได้อาวุธใหม่สำหรับการฝึกใช่ไหม เรื่องแค่นี้ไม่ต้องทะเลาะกันหรอก นอกจากธนูข้าก็ยังมี
ยังจะแกล้งทำเป็นไม่รู้อีกหรือท่านคือคนที่วางแผนทำร้ายเฉินอ๋อง หลักฐานคือวุธที่พวกเราพบที่หลังเขา
นี่มันลูกธนูใหม่ข้าจริงๆด้วย แต่เดี๋ยว มันเปื้อนอะไรเนี่ย
ท่านซือคง ยอมรับผิดเสียเถอะ
ยอมรับผิดอะไรกัน เดี๋ยวก่อน เจ้ากำลังจะบอกว่าลูกธนูนี้ยิงโดนศิษย์เฉียนงั้นหรือ
ท่านหวน ช้าก่อน ท่านซือคง เป็นบัณฑิตชื่อดังแห่งอี้เหลียง ไม่เคยสนใจเรื่องอำนาจหรือผลประโยชน์ ไม่ ไม่มีทางที่จะวางแผนลอบทำร้าย
หือ ตามความเห็นของเหล่าศิษย์ควรจัดการเรื่องนี้อย่างไรดีล่ะ
แน่นอนว่าต้องลงโทษอย่างเด็ดขาด สายเลือดราชวงศ์คือรากฐานของต้าจริง บรรพบุรุษตระกูลขวนคุ้มครองราชวงศ์มาโดยตลอด ผู้ที่คิดร้ายต่อราชวงศ์พวกเราจะไม่มีวันปล่อยไว้
ศิษย์ฮวา เจ้าว่าอย่างไร
ให้สิทธิพี่เสียเป็นพยาน ลูกธนูนี้เป็นหลักฐานทางวัตถุ คดีนี้มีหลักฐานชัดเจนแล้ว ยังมีอะไรให้ตรวจสอบอีกไหม เพื่อนร่วมชั้นเถอะว่า ไม่ใช่ว่า เป็นเพราะเมื่อครู่ท่านสื่อคงช่วยท่านตอนฝึกยุทธเลยอยากจะเข้าข้างเขาต่อหน้าเพื่อนร่วมชั้นทุกคนงั้นหรือ
เพื่อนร่วมชั้นฮาวา พูดเช่นนี้ไม่สมเหตุสมผลเลย พวกเราล้วนเป็นทายาทตระกูลที่มีชื่อเสียง วันนี้ความบริสุทธิ์ของเราถูกคนผู้นี้ทำให้มัวหมอง วันหน้าชื่อเสียงวงตระกูลก็จะเสียหาย ท่านซือคงเป็นเพียงคนต่ำสัก คงรับผิดชอบไม่ไหวหรอกกระมัง
เฉินอ๋องถูกลอบทำร้าย เรื่องนี้ร้ายแรงมาก ต้องรีบจัดการโดยไว ล้างความอยุติธรรมของพวกเราให้เร็วที่สุด
ฮาวาถกเหยีย เรื่องนี้ต้องตัดสินให้ไว หากเจ้าไม่หลีกทาง
ถึงตรงนี้พอแล้ว
นั่นคือท่าน มหาเสนาบดี หลิง หลี่เยี่ยนหรู
พวกเจ้าทั้งหลายเหนื่อยมามากแล้ว
ท่านคณบดี การทดสอบเสร็จสิ้นแล้ว
รบกวนท่านมามากแล้ว
ทดสอบ ทดสอบอะไร
เหตุการณ์ที่เฉินอ๋องถูกลอบโจมตีครั้งนี้เป็นการทดสอบต้อนรับนักเรียนใหม่ที่คณบดีจัดเตรียมไว้ เมื่อเช้านี้สเวนวังจินนักเรียนชั้นปีที่สองแห่งหมิงยงกำลังฝึกดาบอยู่หลังเขาเขาถูกธนูของท่านซือคงยิงจนได้รับบาดเจ็บ แต่นักเรียนสเวียนก็ได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดอย่างรวดเร็วและทราบว่าท่านซือคงกำลังทดสอบธนู ขณะที่นักเรียนสเวียนฝึกดาบอยู่นั้นเวลาห้ามออกนอกเขตยังไม่สิ้นสุดเขายอมรับว่าตัวเองนั้นมีความผิดจึงแจ้งเรื่องนี้ให้คณบดีทราบเหตุเพราะไม่อยากรบกวนท่านซือคงที่กำลังหมกมุ่นกับการทำธนูเซียวเพียงแต่ว่า <laughs> เจ้าสำนักเห็นว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างเหมาะเจาะสามารถใช้เป็นบททดสอบย่อยสำหรับนักศึกษาใหม่ในปีนี้ได้ เพื่อให้นักศึกษาทุกคนได้สัมผัสถึงคำสอนของสำนักหมิงยงด้วยตัวเอง
ขอถามคณบดี การทดสอบครั้งนี้ ทดสอบอะไรหรือ
การทดสอบย่อยครั้งนี้แบ่งเป็นสามส่วน ด่านแรกคือรู้ในธรรมเนียมปฏิบัติในหมิงยงพูดถึงแต่มารยาทในการเรียนไม่ได้พูดถึงมารยาทในราชสำนัก ดังนั้นนี่คือคำสอนแรกของหมิงยงตอนที่เสวียนหวังจิ้นให้ทุกคนได้ตรวจดูบาดแผลเขาก็ได้แสดงเห็นถึงคำสอนนี้แล้ว ด่านที่สองคือเข้าใจในจิตใจ เป็นการทดสอบปัญญาของเราศิษย์ในยามคับขันพวกเจ้าสามารถสังเกตและวิเคราะห์จุดที่น่าสงสัยได้อย่างใจเย็นถือว่าทำได้ดี และด่านที่สามก็คือความมุ่งมั่น คำสอนของสำนักหมิงหยง กำหนดเจตจำนนเพื่อฝึกฝนตนเอง ประสานการให้กลมกลืนเพื่อดำเนินตามวิถีที่ถูกต้อง จะทำอย่างไรให้มีจิตใจที่ปรองดองและอยู่ร่วมกับสรรพสิ่งได้อย่างสันติ เพียงแค่การทดสอบเล็กๆนี้เท่านั้นก็สามารถคิดได้แล้วว่าอะไรคือทางที่ถูกต้องที่ศิษย์หมิงยงต้องยึดมั่น ท่านหลิง ท่านผู้เป็นอัครเสนาบดี การทดสอบนักเรียนใหม่ของหมิงยงในครั้งนี้ ท่านมีความเห็นอย่างไร
ทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเสียแล้ว การแสดงออกของคนบางคนก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว
ฮ่าฮ่าใกล้ถึงเวลาแล้ว ท่านอัครเสนาบดีจะเข้าโรงพิธีเปิดเทอมของพวกเราด้วยไหม
ท่านอธิการเชิญเช่นนี้ หากปฏิเสธก็คงไม่สมควร
อย่างไรเสีย ช่วงเวลานี้การเดินทางกับเฉวียนจริงรถราคงติดขัด หลังพิธีเสร็จสิ้น สู้มาทานอาหารกลางวันด้วยกันไม่ดีกว่าหรือ สวนผักที่ข้าดูแลอยู่หลังเขาปีนี้งอกงามดีทีเดียว
บทกวีที่ข้าสอนเจ้าเมื่อวานยังจำได้หรือไม่
ทุกคนต่างพูดว่าท่านเสนาบดีเป็นคนเย็นชา ไม่ค่อยใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่น แต่วันนี้ดูยังสุภาพกับท่านอธิการอยู่นะ ฮะ เป็นอะไรไป
เอ้า จบแล้วเหรอ มีเรื่องอะไรน่าสนใจเหรอ
พวกเจ้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วหรือว่านี่เป็นการทดสอบ
ยังไม่ชัดเจนหรือไง สำนักศึกษาแห่งนี้มีการควบคุมอย่างเข้มงวด อีกทั้งยังมีท่านหยวนชินอ๋อง ที่เรียกได้ว่าเป็นปฐมกษัตริย์ ผู้ทรงปัญญาแห่งต้าจิ้ง มีอาจารย์ใหญ่อยู่ และนักเรียนปีสองผู้นั้นยังจะมีปัญหาอะไรได้ อีกอย่างมีใครบ้างที่ไม่เห็นรถม้าของท่านอัครเสนาบดีอยู่นอกประตูสำนักน่ะ เพียงแค่เขาออกคำสั่ง กรมอาญาก็มาถึงได้ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งดอกธูปด้วยซ้ำ
วันนี้พวกเราและนักเรียนทั้งหลายมารวมตัวกันที่นี่ เพื่อร่วมพิธีเปิดเทอมของสำนักหมิงยง ทุกคนต่างกล่าวว่าหมิงยงคือสำนักศึกษาอันดับหนึ่งแห่งต้าจิง เมื่อหลายปีก่อนเคยมีนักเรียนใหม่ถามข้าว่า เหตุใดหมิงยงจึงได้ชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่ง เป็นเพราะผลประโยชน์ของราชวงศ์จึงครอบครองอันดับนี้ ได้แต่เพียงผู้เดียวหรือไม่ หรือเป็นเพราะรวบรวมบุตรหลานของตระกูลผู้มีอำนาจและเหล่าขุนนาง แล้วอาศัยอำนาจที่สืบทอดกันมาเพื่อขโมยชื่อเสียงนี้มา ในเวลานั้นข้าจึงถามเขาว่า ทำไมเจ้าถึงมาเรียนที่หมิงยงกันล่ะ และคำถามทั้งสองนี้แท้จริงแล้วก็มีคำตอบเดียวกัน วันนี้พวกเจ้าได้เข้าใจธรรมเนียมปฏิบัติเข้าใจจิตใจ และเข้าใจเจตนารมณ์แล้วในวันข้างหน้าข้าก็หวังว่าพวกเจ้าจะสามารถค้นพบคำตอบนี้ได้ด้วยตัวเองในสำนักศึกษาแห่งนี้
ได้ยินว่า ปีนี้ใต้เท้าเจ้าสำนักมีใจรักสนุกมากทีเดียว
หากใช้โอกาสนี้ดูปฏิกิริยาของพวกเขา ก็น่าสนใจดีไม่ใช่หรือ
อ๋อ เริ่มแล้วหรือ ข้าพลาดอะไรไปหรือ
ฮะ ฮะ ไม่อยากเชื่อว่าเจ้าจะจับได้